นาถกรณธรรมสิบอย่าง ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้สำรวมระวังในพระปฏิโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจรอยู่ มีปกติเห็นภัยในโทษเพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ผู้มีอายุทั้งหลาย แม้ข้อที่ ภิกษุ เป็นผู้มีศีลสำรวมระวัง ในพระปฏิโมกข์ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจรอยู่เห็นปกติ มีปกติเห็นภัยในโทษเพียงเล็กน้อย สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายนี้เป็น นาถกรณธรรม ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุผู้เป็น ภิกษุผู้มีธรรม อันสดับแล้วมาก อันสดับแล้วมาก ทรงธรรม ที่ได้สดับแล้ว สะสมธรรมที่ได้สดับแล้ว ธรรมที่งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเห็นปานนั้น อันเธอได้สดับแล้ว อันเธอได้สดับแล้วมาก ทรงไว้แล้ว คล่องปาก ตามเพ่งด้วยใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น ผู้มีอายุทั้งหลาย แม้ข้อที่ภิกษุ เป็นผู้มีธรรม อันสดับ แล้วมาก ทรงธรรมที่ได้สดับแล้ว สะสมธรรมที่ได้สดับแล้ว ธรรมที่งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเห็นปานนั้น อันเธอได้สดับแล้วมาก ทรงไว้แล้ว คล่องปากตามเพ่งด้วยใจ แทงตลอดได้ดี ด้วยความเห็นนี้ก็เป็น นาถกรณิกรณธรรม นาถ นาถ นาถกรณธรรม ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุผู้ มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี มีผู้ ผู้มีอายุทั้งหลาย แม้ข้อที่ภิกษุ เป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี นี้ก็เป็น นาถกรณธรรม ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุ เป็นผู้ว่าง่ายประกอบด้วยธรรม ที่กระทำให้เป็นผู้ว่าง่าย เป็นผู้อดทน เป็นผู้รับ อนุสาสนีโดยเบื้องขวา ผู้มีอายุทั้งหลาย แม้ข้อที่ภิกษุเป็นผู้ว่าง่ายประกอบด้วยธรรมที่กระทำให้เป็นผู้ว่าง่าย เป็นผู้อดทน เป็นผู้รับอนุสาสนี โดยเบื้องขวานี้เป็นธรรม นี้ก็เป็นนาถกะรณธรรม ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุ เป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้านประกอบด้วยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาอันเป็นอุบายในกรณียะนั้นๆ สามารถทำสามารถ สามารถทำสามารถจัดในกรณียกิจใหญ่น้อยของเพื่อนสหพรหมจรรย์ทั้งหลาย แม้ข้อที่ภิกษุเป็นคนขยันไม่เกียจคร้านประกอบด้วยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาอันเป็นอุบายในกรณียะนั้นๆ สามารถทำสามารถจัดในกรณียะใหญ่น้อย ของเพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลายนี้ก็เป็น นาถกรณธรรม ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นผู้ใคร่ในธรรมเจรจาน่ารักมีความประโมทยิ่งในพระอภิธรรม ในพระ อภิวินัย แม้ข้อที่ภิกษุเป็นคนใคร่ในธรรมเจรจาน่ารักมีความประโมทยิ่งในพระอภิธรรม ในพระอภิวินัยนี้ก็เป็น นาถกะรณธรรม ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุ เป็นผู้สันโดษด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเภสัชบริขารอันเป็นปัจจัยแก่คนไข้ก็ อันเป็นปัจจัยแก่คนไข้ตามมีตามได้ ผู้มีอายุทั้งหลายแม้ข้อที่ภิกษุเป็นผู้สันโดษด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเภสัชบริขารอันเป็นปัจจัยแก่คนไข้ตามมีตามได้นี้ก็เป็น นาถกะรณธรรม ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกภิกษุผู้เป็นปะ ภิกษุเป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรม เพื่อจะยังกุศลธรรมให้ถึงพร้อมอยู่ เป็นผู้มีเรี่ยวแรงมีความบักบั่นมั่นคงไม่ทอดทุระในธรรมที่เป็นกุศล ผู้มีอายุทั้งหลายแม้ข้อที่ภิกษุปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรมเพื่อจะยังกุศลธรรมให้ถึงพร้อมมีเรี่ยวแรงมีความบากบั่นมั่นคงไม่ทอดทุระในธรรมที่เป็นกุศลนี้ก็เป็น นาถกรณธรรม นาถกรณธรรม ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกมีอีกภิกษุเป็นผู้มีสติประกอบด้วยสติและปัญญาเครื่องรักษาตนอย่างยอดเยี่ยมแม้สิ่งที่ทำแล้วนานแม้คำพูด แล้วนาน ก็นึกได้ระลึกได้ผู้มีอายุทั้งหลายแม้ข้อที่ภิกษุเป็นผู้มีสติประกอบด้วยสติและปัญญาเครื่องรักษาตนอย่างยอดเยี่ยม แม้สิ่งที่ทำแล้วนาน แม้คำพูดที่ทำแล้วนานก็นึกได้ระลึกได้นี้เป็นธรรมนาถการณธรรม ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุผู้ ภิกษุเป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญา ที่เห็นความเกิดและความดับอันประเสริฐชำระกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ ผู้มีอายุทั้งหลาย แม้ข้อที่ภิกษุเป็นคนมีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาที่เห็นความเกิดและความดับอันประเสริฐชำระกิเลส ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้ก็เป็น นาถกรณธรรม